สวยตาแตกฟรังนรีกุล โชว์ลุคนางพญาสุดปังในเดรสเกาะอกสีดำเซ็กซี่เบาๆ เพิ่งเป็นคุณหมอเต็มตัวไปสดๆร้อนๆไม่นานมานี้สำหรับหมอฟรังนรีกุล ที่เพิ่งเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครองอีกด้วยสำหรับประวัติของหมอฟรัง หรือแพทย์หญิงนรีกุล เกตประภาพรเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงจากการเล่นซีรีส์วัยรุ่นสะท้อนสังคมชื่อดังฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น2ในบทออยสาวช่างเก็บกดที่มาพร้อมเอกลักษณ์ทำเหมือนอมอะไรไว้ตลอดเวลา สะท้อนบุคลิกทางจิตใจ แต่จริงๆแล้วเธอก้าวเข้าสู่วงการจากการได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวด YouTube Freshie Idol 5 ปี 2556 นั่นเอง หลังจากโด่งดังจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่น2หมอฟรังก็ได้มีผลงานตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น น้ำตากามเทพ Project S The Series รวมไปถึงภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟลอนอกจากนี้หมอฟรังยังทำช่อง YouTube ส่วนตัวชื่อช่องเล่าให้ฟังนั่นเอง ล่าสุดหมอฟรังก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว น่าจะเป็นการไปร่วมงานใดงานหนึ่งในลุคเดรสเกาะอกสีดำดูทรงพลังลึกลับเซ็กซี่ ผิดกับลุคปกติที่เรามักจะเห็นเธอ มาในแบบใสๆ ดูสวยไปอีกแบบว่าแล้วก็ไปชมภาพกันเลย